ลักษณะของการ สร้าง Layer ใหม่นะครับ ให้นักศึกษาคลิกที่ไฟล์ เลือก New นะครับกำหนดขนาดพิกเซลเป็น สี่ร้อยคูณสี่ร้อย เหมือนเดิม นะครับ หลังจากนั้นลองให้นักศึกษาสร้าง Layer ขึ้นมาใหม่นะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้มี Layer ที่หนึ่งเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ลองพิมพ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ คำว่าคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็พอนักศึกษาเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง Layer นะครับ คลิกไปที่ Move เลือก Layer เลือกเป็นแบบ เลือกสีแดงนะครับ นะครับ จะเห็นได้ว่าพอเราสร้างเป็นสอง Layer เนี้ยนะครับ Layer ซ้าย จะอยู่บน Layer ของคอมพิวเตอร์นะครับ ลักษณะของการสร้าง Layer เนี้ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่นักศึกษาต้องเข้าใจ นะครับ เดี๋ยวผมเราจะลองเลือกสีใหม่นะครับ เลือกเป็นสีเขียวดู นะครับ นะครับ เปลี่ยนสีทั้งหมดเป็นสี เขียว นะครับ โอเค แล้วก็ลองเปลี่ยนขนาดของตัวอักษร นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้นักศึกษาทำการ save for web นะครับ แล้วก็สั่ง save นะครับ ก็ตั้งชื่อเป็น HW เจ็ด นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการส่ง ที่อาจารย์ได้เลยนะครับ